สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับธุรกิจเติบโต คุณผู้ชมขาการที่ประเทศไทยนะคะ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ก็ทำให้บริษัท Techno Medical หรือว่า tm นะคะ เป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือและก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ เขาได้เห็นโอกาสในเรื่องของการขยายธุรกิจแบบโมเดล บี ทู ซี ด้วยการขายสินค้าที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุแบบ one stop service เลยนะคะ รวมไปถึงให้บริการในเรื่องของสถานบริบาลด้วย ช่วงนี้เป็นช่วงระหว่างการก่อสร้าง ซึ่งจะเปิดให้บริการได้อีก สาม ปีข้างหน้า ผู้บริหารบอกนะคะว่าสถานบริบาลสำหรับผู้สูงอายุจะทำให้มีรายได้เข้ามาปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนสำหรับกลยุทธ์ที่จะเข้าไปสู่โมเดลแบบนี้ ดิฉันพาไปฟังจากผู้บริหารกันค่ะ
เราได้รายได้ก็คือพอเราส่งไปใช่ไหมคะผู้ที่ดูแลเนี่ยก็ คือรับเงินเดือนจาก รับรายได้จากทางเทคโน นะคะทาง ที เอ็ม เอ็น ซี แต่ ที เอ็ม เอ็น ซี เนี่ยก็ได้รายได้จากการให้บริการนี้จากผู้สูงอายุหรือว่าครอบครัวผู้สูงอายุ
อืม
ที่สำคัญคือ มั่นคง
ค่ะ
นะคะ มี มีสตอรี่จริงๆมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในณที่นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นคงในการลงทุนโดยเฉพาะคนที่จะ
อืม
โตไปพร้อมๆกับเรา
อยากเรียนถามว่าเราช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยค่ะเราเราได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง แล้วก็ได้เห็นโอกาสอะไรบ้างคะ
ค่ะปกติ บริษัทเทคโนเมดิคอลเนี่ยนะคะเราจำหน่ายสินค้าที่เกี่ยวกับการป้องกันการติดเชื้ออยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เช่นเสื้อกาวผ่าตัด มาสก์ ต่างๆนะคะหรือไม่ก็แผ่นทำความสะอาดแผ่นฆ่าเชื้อโรคนะคะแอลกอฮอล์เจลยี่ห้อ Purell ที่ มีติดตามโรงพยาบาลใหญ่ๆทั่วทั่วประเทศเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้สินค้าพวกนี้เนี่ยขายหมดภายในพริบตาเลยนะคะแต่หมดแล้วก็คือว่าการที่จะสั่งเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นค่อนข้างลำบากเพราะว่า
อืม ค่ะ
โควิดเนี่ย ก็กระจายไปทั่วโลกนะคะอย่างเจลเนี่ยก็เหมือนกันนะคะของเราก็เรามีความต้องการที่สูงอย่างสูงมากเลยแต่เราก็ไม่สามารถที่จะ
ค่ะ อืม
support ให้ได้นะคะเราก็สามารถเราต้องพยายาม keep ให้กับโรงพยาบาลของเราให้มากที่สุดค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ มาสพวก หน้ากากอนามัยก็เช่นเดียวกันนะคะซึ่งจะเห็นว่าในช่วงแรกๆจะมีการขาดแคลนมากเลยนะคะ
อืมค่ะ
นี่ก็ทำให้เราคิดว่า อุปกรณ์เหล่านี้ในช่วงปกติเราก็สามารถที่จะ supply ให้กับ โรงพยาบาลต่างๆหรือว่าลูกค้าของเรา ในแผนกอื่นหรือใน section อื่นได้แต่ในเมื่อเกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะจะผลิตหรือว่า supply ให้ที่อื่นได้นะคะงั้น step ต่อไปเราก็เลยคิดว่าเราอยากจะทำแบรนด์ของเราเองขึ้นมานะคะ ช่วงนี้เราก็มีการติดต่อนะคะมาสไม่ว่าเป็นมาส เอ็น เก้าสิบห้า Surgical Mask ที่ใช้ในโรงพยาบาลต่างๆภายใต้แบรนด์ของเราเองนะคะ
ค่ะ อืม
หรือแม้กระทั่งเช็ดทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคอะไรต่างๆซึ่งปกติเราขายดีอยู่แล้วแต่พอเกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยเราก็ไม่สามารถ
อืม
จะ รับสินค้านั้นได้มาจาก
ค่ะ
ซัพพลายเออร์ต่อไปนะคะ
ค่ะ แล้วแล้วมีกี่ประเภทคะสำหรับที่เอ่อกลุ่มสินค้าที่ได้รับผลดีจากโควิดอะค่ะ
ก็กลุ่มประเภทเจลแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะคะ สินค้าที่พวกใช้ พี พี อี
อา
มีมาสก์หมวกเสื้อ พี พี อี เสื้อกาวนะคะ ที่คลุมรองเท้าอันนี้เรามีทั้งชุดเลยทั้งเซตเลยอะค่ะแต่พอหลังจากที่เราขายหมดสต็อกของเราแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอจากซัพพลายเออร์คราวนี้ซัพพลายเออร์เขาก็ไม่สามารถที่จะทำให้เราได้
อ๋อ ค่ะ
นะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราคิดว่าอืมเราควรจะหาซัพพลายเออร์ใหม่ซึ่งแล้วก็ทำภายในแบรนด์ของเรา
อืม การเติบโตของเราครั้งถัดไปเนี่ยจากนี้ไปเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับกลยุทธ์อะไรเรามีโมเดล
ค่ะ
ที่เราจะเติบโต อะไรเพิ่มไหมคะ
ค่ะ
ในห่วงโซ่เรา
เทคโนเมดิคอลนะเราเริ่มต้นจากการขายสินค้าเข้าสู่โรงพยาบาลนะคะทั้งรัฐและเอกชน แล้วก็เติบโตโดยขยายจาก ห้องผ่าตัดมาเป็นขายสินค้าเข้าธนาคารเลือดขายสินค้าเข้าห้อง sterile และตอนนี้ก็กำลังขยายสินค้า กลุ่มที่จะ เป็นพวกกลุ่มโรคไต
อืม
นะคะ กลุ่มเรื่องของแผล Wound drain ต่างๆพวก wound ต่างๆนะคะพวกแผลนะคะแผลกดทับแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีสินค้าพวกนี้นะคะเพิ่มก็คือเราจะเพิ่มแผนกที่เราจะเข้าไปขาย
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะหมายถึงว่าจะเข้าไปขายที่เป็นเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ เรื่องสินค้าค่ะสินค้าทางด้านเครื่องมือแพทย์
โรคไต อ๋อ
เดิมเนี่ยเราเริ่มจาก ห้องผ่าตัดก่อนถูกไหมคะแล้วก็มาห้องทำ
ค่ะ
sterile
อืม
แล้วมาห้องธนาคารเลือดต่อมาก็เป็นห้อง ไอ ซี ยู เราก็สามารถที่จะขยายนี่ในแง่ของ โรงพยาบาลนะคะสินค้าต่างๆเนี่ยอันนี้ก็จะเพิ่มรายได้ของเราได้นะคะ
อืม ค่ะ
ต่อไปเนี่ยเราก็เพิ่มอีกหนึ่งแผนกคือแผนกที่ขายสินค้าเกี่ยวกับผู้สูงอายุ
อื
นะคะแผนกสินค้าผู้สูงอายุเนี่ยตอนนี้ตึกจันโลงบุตรของเราเนี่ยก็
ม
ด้านล่างเราจะทำเป็นโชว์รูมเรามีทั้งเตียงนะคะวีลแชร์
ค่ะ
ผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะ อาหารเสริมอุปกรณ์สำหรับ ผู้สูงอายุหรือผู้พิการเนี่ยค่ะเราก็จะมีสินค้าให้เลือกเนี่ยครบวงจรมาเลยภายใต้การดูแลและแนะนำของ
อืม อืม
แพทย์และพยาบาลทางด้านนี้โดยตรงนะคะอันนี้ก็คือเราก็ขยาย
ค่ะ อืม กลยุทธ์ที่สอง
ค่ะ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีสินค้าที่ขายออนไลน์ นะคะอย่างเช่น
ค่ะ
Purel หรือไม่ก็สินค้า วี ไว อันนี้ก็สามารถที่จะฆ่า
ค่ะ
เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ฆ่าเชื้อ
ค่ะพอร์ตออน
นะคะสามารถไปใช้ในครัวเรือนได้ด้วย
อ๋อ
นะคะ
พอร์ตออนไลน์เราเยอะไหมคะขายผ่าน
พอร์ตออนไลน์ตอนนี้เราก็เริ่ม
กี่เปอร์เซ็นต์ของรายได้ทั้งหมดคะ
โอ้ยังเลยค่ะยังเพิ่งเริ่ม <laughs> เพิ่งเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มเข้าไปที่ออนไลน์ใช่ไหมคะ
ค่ะเริ่มเริ่มเมื่อ
อ๋อ
เดือน
ค่ะ
มีนาเมษานี้เองค่ะ
นี่เรากำลังขยายจาก บี ทู บี สู่ บี ทู ซี แล้ว
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะคิดว่าต่อไปเราจะเป็น
ใช่ไหมคะ อืมเริ่ม
บี ทู ซี มากขึ้น
บี ทู ซี ของเรานี่เริ่มมาตั้งแต่เดือนไหนคะ
เดือนมีนาเนี่ยค่ะ
อ๋อเราไปเห็นช่องทางอะไรเข้าเราถึงไป
ค่ะ ก็เริ่มขาย
บี ทู ซี คะ
ไม่อันนี้มันอยู่ในแผนอยู่แล้วอยู่ในแผนที่เราจะเติบโต
อ๋ออยู่ในแผนที่เราจะต้องไปใช่ไหมคะ อะฮะ
เติบโตค่ะ
อะฮะ
แล้วขณะเดียวกันเนี่ยปีนี้เมื่อตอนมกราเนี่ยเราก็ได้ จดบริษัทนะคะ บริษัทลูกของเราคือบริษัท tm Nursing Care
อื
บริษัท
ม
tm Nursing Care เนี่ยจะ ทำจะมี โรงเรียน
ค่ะ
สอนผู้บริบาลนะคะ
อือฮึ
คือเราจะสอนแล้วก็ส่ง คนไป
ดูแลผู้สูงอายุ
ดูแลผู้สูงอายุตามบ้านนะคะ
อ๋อ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะมีแพทย์พยาบาลเนี่ยไปเยี่ยมผู้สูงอายุตามบ้าน
อืม อืม
ที่เราส่ง ผู้บริบาลนั้นไปด้วย
อ๋อเราได้เราได้รายได้อะไรจากการที่เราทำ
นะคะ
tm Nursery Care ค่ะ
Nursing เอ่อเอ่อหมายถึงว่า school ใช่ไหมคะที่ Nursing Care School เนี่ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
เราได้รายได้ก็คือพอเราส่งไปใช่ไหมคะ ผู้ที่ดูแลเนี่ยก็ คือรับเงินเดือนจากรับรายได้จากทางเทคโนนะคะทาง ที เอ็ม เอ็น ซี แต่ ที เอ็ม เอ็น ซี เนี่ยก็ได้รายได้จากการให้บริการนี้จากผู้สูงอายุหรือว่าครอบครัวผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ คุคุณสุนทรีมีอะไรที่อยากจะฝากถึงแฟนๆ tm ไหมคะ
อ๋อค่ะ
แฟนคลับหุ้นแฟนคลับใช่ค่ะ
แฟนคลับแฟนคลับค่ะก็เอ่อ tm Techno Medical เนี่ยค่ะเอ่อเราก็ขยายนะคะ สินค้าที่ โดยเฉพาะสินค้าผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็กิจการ มีโรงเรียนสอนผู้บริบาลด้วยนะคะ ในช่วง ปีนี้เราก็สามารถให้บริการด้วยด้วยนะคะก็เมื่อเปิดบริการแล้วเนี่ยหากใครมีปัญหาก็มาเชิญมาที่ที่บริษัทได้เลยนะคะ
อืม
ที่ลาดพร้าว เก้าสิบสอง เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีผู้เชี่ยวชาญให้ความรู้นะคะ ยังไม่ต้องใช้บริการของเราก็ได้แต่เราจะให้ความรู้เราคิดว่าการให้ความรู้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะเราจะได้ดูแลผู้สูงอายุผู้
ค่ะ
คนที่เรารักเนี่ยนะคะได้ถูกต้องนะคะมีคุณภาพค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ยินดีนะคะค่ะ
<chuckles> คือ tm เป็นเอ่อธุรกิจที่จดทะเบียนอยู่ใน เอ็ม ไอ ใช่ไหมคะแล้วก็เราก็อาจจะตัวขนาดไม่ได้ใหญ่มาก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราเรามีจุดเด่นจุดแข็งอะไรไหมคะที่คุณสุนทรีคิดว่าน่าจะทำให้ มีเสน่ห์พอที่นักลงทุนเขาอยากจะมาถือหุ้นเราอย่างเงี้ย tm เนื่องจากมันมีหุ้นจำนวนเยอะในตลาดเลยไงคะ
เลยค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะเสน่ห์ของเราคืออะไรคะ
เสน่ห์ของเรา
<laughs>
<laughs> ปันผลมั้งคะ
อ๋อเป็นหุ้นปันผล
<laughs> เป็นหุ้นปันผลค่ะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วเราก็มีการเติบโตขึ้นทุกปีนะคะสินค้าเราเป็นสินค้าที่ ต้องมีการ repeat นะคะอย่างโรงพยาบาลรัฐบาลเอ้โรงพยาบาลเอกชน โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็เขาก็จะไม่ค่อยเปลี่ยนซัพพลายเออร์เพราะงั้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นคงนะคะโรงพยาบาลของเราก็โรงพยาบาลในเครือ
อืม
กรุงเทพโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์โรงพยาบาลชั้นนำในประเทศทั้งนั้นค่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะสินค้าเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ มีชื่อเสียงนะคะเป็นที่ยอมรับ
อืม ค่ะ
ในวงการแพทย์
อา
ค่ะ ขณะเดียวกันเราก็ขยาย ธุรกิจไปทุกปีทุกปีนะคะแล้วก็
อืม
ที่สำคัญคือ มั่นคง
ค่ะ
นะคะ มี มีสตอรี่จริงๆมีเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในณที่นี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ความมั่นคงในการลงทุนโดยเฉพาะคนที่จะ
อืม
โตไปพร้อมๆกับเรา
นอกจากบริษัทนะคะจะไปสู่ บี ทู ซี ด้วยการที่ให้บริการที่เป็นสถานบริบาลรวมไปถึงขายสินค้าสำหรับผู้สูงอายุแล้ว ในส่วนที่เป็นพอร์ตรายได้เดิมนะคะ เป็นผู้ที่จัดจำหน่ายเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ บริษัทก็จะมีการสร้างแบรนด์ของตัวเองด้วยนะคะ ด้วยกลยุทธ์แบบนี้คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะ เราจะมาฟังการประเมินมูลค่าจากกูรูประจำรายการของเราทั้งสองท่าน พักกันสักครู่กันค่ะ กลับเข้ามาช่วงนี้นะคะ เราจะไปฟังการประเมินมูลค่าหุ้นและการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัท Techno Medical หรือว่า tm กันกับ ดรนิเวศ เหมวชิระวรากร นักลงทุนหุ้นคุณค่า และดรวิสิต องค์พิพัฒนกุล นักวิเคราะห์หุ้นคุณภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดรนิเวศ แล้วก็ดรวิสิตนะคะ วันนี้เราวิเคราะห์กันนะคะสำหรับบริษัท Techno Medical จำกัดมหาชนนะคะ ก็เป็นผู้ที่จำหน่ายเครื่องมือแพทย์แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะ ขออนุญาตเริ่มที่คุณวิสิตนะคะ บริษัทนี้เราก็เคยวิเคราะห์โมเดลธุรกิจมาแล้วนะคะ เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าบริษัทกำลังจะเข้าไปสู่ในธุรกิจใหม่นะคะ ก็คือธุรกิจเป็นโรงพยาบาลผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็เป็นสถานบริบาลด้วยนะคะ ถ้าจะดูจากโมเดลธุรกิจของ Techno Medical เริ่มที่คุณวิสิตก่อนละกัน วิเคราะห์ยังไงบ้างคะ
การวิเคราะห์เนี่ยอันที่หนึ่งนะครับอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับแนวโน้มการเติบโตนะครับที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็เติบโตได้ปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันที่สองเนี่ยอาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องกำไรขั้นต้นนะครับการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศเนี่ยนะครับก็คือมีกำไรขั้นต้นค่อนข้างดี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออาจจะต้องวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับตัวกำไรที่เกิดจากการปฏิบัติการนะครับซึ่งก็คือปัจจุบันนี้อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่ามันมีเรื่องของการค่าใช้จ่ายนะครับในการขายและเรื่องของเซลล์เรื่องของการบริหารต่างๆนี้ค่อนข้างมากนะครับคือหายไปเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับฉะนั้นสิ่งที่ถ้าจะจะดูการวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยนะครับธุรกิจปัจจุบันของเขาเนี่ยเรื่อง organic growth เนี่ยก็เรียกว่าเติบโตไปได้เรื่อยๆนะครับไปได้เรื่อยๆนะครับฉะนั้นเนี่ยในแง่ของธุรกิจปัจจุบันเนี่ย พี อี multiple เนี่ยอยู่มาสักสิบสี่เท่านะครับ Price per book หนึ่งจุดแปด เท่าก็ถือว่าเอ่อ fairly value นะครับ
อืม
สิ่งที่บริษัทจะทำเนี่ยก็คือเข้าใจว่าบริษัทเนี่ยพยายามหา S curve ให้ตัวเองนะครับจากปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้แทนจำหน่ายนะครับ distributor นะครับรวมทั้งเรื่องของตัว จำหน่ายพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยในสถาบัน พยาบาลต่างๆเนี่ยนะครับก็คือว่าตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ การเติบโตนี้ก็อาจจะไปอาจจะปีหนึ่ง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับการที่ว่าติดแบรนด์ของตัวเองเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าขึ้นอยู่กับสถานประกอบการพยาบาลนะครับว่าเนื่องจากว่าสถานประกอบการพยาบาลหรือโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมักจะต้องเลือกนะครับสิ่งที่มีคุณภาพนะครับเข้าใจว่าสิ่งที่บริษัทนำเข้ามาในแต่ละแบรนด์ต่างๆเนี่ยเป็นบริษัทแบรนด์ชั้นนำอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการที่ว่าบริษัทเนี่ยไป โอ อี เอ็ม โรงงานอื่นเนี่ยก็อาจจะเป็นวัสดุที่แบบราคาไม่แพงนักนะครับใช้แล้วทิ้งไปนะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ว่าการแข่งขันของแบรนด์เนี่ยนะครับอาจจะมีการแข่งขันสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือผมมองว่าตรงที่บริษัทที่ทำ โอ อี เอ็ม เนี่ยอาจจะเป็นส่วนที่ margin ไม่มากนะครับส่วนที่มี margin มากเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นส่วนที่เรียกว่าเอ่อเอ่อทางโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้นะครับดูจาก margin ของเขาเนี่ยอยู่ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าสูงมากครับ
ค่ะ
ครับ
คุณวิสิตมองว่าจุดแข็งของ tm เนื่องจากว่าเมื่อสักครู่บอกว่ามีตั้ง สามพันสี่ร้อย รายนะคะที่ทำธุรกิจคล้ายๆแบบนี้ ทีนี้จุดแข็งของเขาคืออะไรคะ
คือบริษัทเนี่ยก็คือมีสัญญา Exclusive นะครับที่
อ่า
นะครับให้กับทางระหว่างซัพพลายเออร์ของเขานะครับกับบริษัทนะครับ Exclusive ตรงนี้เนี่ยอยู่มาสักประมาณ สี่สิบสี่ รายนะครับจาก สิบหก ประเทศนะครับหมายความว่าบริษัทเนี่ยมีสินค้าหลากหลายนะครับแต่อย่างไรก็ตามเรื่อง Exclusive เนี่ยสัญญาต่างๆเนี่ยมักทำระหว่างปีถึงสามปีนะครับฉะนั้นต่างๆเหล่านี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลง Exclusive เนี่ยเป็นสิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูว่าสัญญาเฉพาะเจาะจงให้กับบริษัทเนี่ยยังคงอยู่ไหมถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในสัญญาต่างๆเนี่ยก็อาจจะกระทบถึงเรื่องของรายได้ของบริษัทได้
การขยายไปสู่ New S Curve ตรงนี้ที่เขาจะสามารถโตได้แบบยั่งยืนนะคะ คือรายได้เขาจะเข้ามาในประมาณสักปี หกหก นะคะ ที่รายได้กลับเข้ามานะคะ บันทึกเป็นรายได้ สักร้อยล้าน คุณวิสิตให้ value ไหมคะ
เอ่อยังไม่สามารถให้ได้นะครับเนื่องจากว่าเอ่อยังไกลเกินไปนะครับ
ค่ะ
สำคัญคือว่าอาจจะต้องมองเรื่องของตัวนิชที่บริษัทกำลังทำนะครับ
อือฮึ
เอ่อหลายโรงพยาบาลพยายามทำเรื่องเกี่ยวกับสถานบริบาลผู้สูงอายุผู้ป่วยต่างๆเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าเรื่องของสเกลนะครับขนาดในการบริหารเนี่ยมีความสำคัญนะครับเพราะว่าการทำบริการต่างๆนี้เนี่ยมักจะมีเรื่องค่าเสื่อมราคาในช่วงแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับต้องยอมรับว่าการวิเคราะห์เนี่ยอาจจำเป็นอย่างยิ่งที่อาจจะต้องให้
ค่ะ
value นะครับเฉพาะส่วนที่เป็น ธุรกิจปัจจุบันก่อนครับ
เอ่ออาจารย์นิเวศขา อาจารย์อาจารย์มองเอ่อ
ครับ
business model ของ tm ยังไงบ้างคะอาจารย์
เพราะฉะนั้นธุรกิจปัจจุบันของเขาเนี่ยผมว่ามันก็ไปได้ไปได้เป็น cash cow นะแล้วก็เนื่องจากผมว่าเข้าใจว่าเขาส่งโรงพยาบาลเยอะไปหมดนะเป็นเป็นร้อยๆเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งทำให้เขามี economy of scale นิดหน่อยนะเทียบกับคนที่เป็นรายย่อยรายเล็กใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมว่าเขา maintain ได้แล้วก็จริงๆธุรกิจเนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจที่ที่ จะ decline หรือหรือ even อิ่มตัวมันยังโตได้เพราะว่าคนไทยก็แก่ตัวลงทุกคนรู้ว่าเรื่องของโรงพยาบาลเรื่องอะไรพวกนี้มันยังโตได้ มันก็ไม่ได้โตมากมายหรอกปีนึงห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็โอเค แต่ว่าบริษัทก็มีกำไรชัดเจนเพราะว่าธุรกิจพวกนี้ไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรมากนะเพราะว่ารับของมาเท่าไหร่ก็บวกไปนะคิดต้นทุนแรงงานอะไรต่างๆออกมาแล้วถ้าคุณมีรายได้ขนาดนี้คุณก็ได้กำไรละนะอันนี้เป็นตัวเป็นตัวฐานให้เขาแล้วล่ะนะเป็นตัวฐานที่บอกว่าให้ธุรกิจตัวนี้คุณไม่ต้องห่วงหรอก
อืม
นะแม้กระทั่งโควิดก็ไม่ขาดทุนหรอกนะเพราะโรงพยาบาลยังเปิดอาจจะสะดุดนิดหน่อยแต่ว่าแป๊บเดียวก็กลับมานะแล้วในในระยะยาวแล้วก็ไปได้
อืม
แล้วก็ถามว่าไอ้จะถูกคู่แข่งมาแย่ง market share ผมว่าอันเนี้ยผมผมว่าไม่ไม่น่าห่วงนะเขาอาจจะเพิ่ม
ค่ะ
market share ก็ได้อาจจะลดได้นิดหน่อยเราไม่รู้หรอกตราบใดที่เขาทำได้ดีเนี่ยมันก็ยังน่าจะพอไปได้นะโดยรวมเนื่องจากตัวธุรกิจยังเติบโตได้เนี่ยเพราะฉะนั้นเราน่าจะเห็นว่า
อ๋อค่ะ อะฮะ
รายได้กำไรเขาเนี่ย ไม่น่าจะลดลงนะในระยะยาวน่าจะเพิ่มขึ้นช้าๆอันนี้เป็น
อืม
scenario ที่ที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่า นะครับ
อืมค่ะ
ทีนี้มาถึงเรื่องว่าเออแล้วธุรกิจอย่างเงี้ยเป็นยังไงผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้ดีมากแต่มันก็ไม่เลวนะมันมันสร้าง cash ให้เรานะมีกำไรใช้ได้ ด้วยราคาที่หุ้นถ้าไม่แพงเกินไป แล้วก็มีจ่ายปันผลที่ใช้ได้อะไรต่างๆเพราะว่าเขาไม่ได้ลงทุนอะไรมาก ตรงนี้เนี่ยมันมันก็เรียกว่าอาจจะบอกว่าใช้ได้ละนะ เก็บลงทุนมันก็ไปลงทุนกับเพื่อนทำบริการพวกนี้แล้วก็ได้ปันผลปีหนึ่ง สามสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะโตไปช้าๆผมว่ามันก็ไอ้ตัวนี้ก็ฝ่ายจบนะทีนี้ประเด็นต่อมาก็คือว่าเขาเนี่ยยังมีโปรเจกต์ที่จะไปทำสถานบริบาล
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยผมกลับดูว่าน่าสนใจนะ
อืม
อนาคตผมว่ามีนะ ผมก็เลยดูว่าเอ๊ะถ้าบริษัทอย่างนี้ทำเนี่ย ก็จะได้เปรียบแหละแล้วก็ถ้าเขาบอกว่าเขาก็อยู่ในแวดวงตรงเนี้ยนะบัลหลังจะไปหาการนักกายภาพบำบัดคือเขาก็อาจจะมี
อะฮะ
expertise ทางด้านนี้
ค่ะ
มากกับพวกนั้นนิดหนึ่งนะ
อือฮึค่ะ
นะแล้วก็สิ่งที่เขาซื้อมาใช้นู่นนี่อะไรต่างๆ supply เกี่ยวกับโรงพยาบาลเนี่ย เขาก็จะต้องใช้ตรงนี้ด้วยสถานบริบาลก็ต้องมีอะไรต่างๆอ่า
ใช่ค่ะ ก็เป็นบี ทูซี ไปเลยนะคะอาจารย์จากบี ทู บี
อ่าคือคือเขาก็ใช้ตรงนี้เขาก็คิดชาร์จเข้าไปในค่าบริการเขาคิดเป็นวันบางทีแล้วก็ส่วนพนักงานเนี่ยบางทีแทบจะ จ้างตรงกันเลยมีอาจจะมีตัดราคาเลยนะผมไม่รู้นะไม่ใช่ตัดราคามีหัวคิวบ้างอะไรบ้างในแง่ที่เขาจัดให้อะไรให้
อือฮึ ค่ะ
คือมัน flexible มากๆจนกระทั่งผมบอกเออเฮ้ยอันนี้น่าคิดเหมือนกัน
ค่ะ ทางทางผู้บริผู้บริหารบอกว่าจะมีโรงเรียนสอนนักบริบาลเองเลยนะคะ
อาจจะเป็น อืม อ่านี่นี่ก็จะเป็นอ่า
เพื่อ ค่ะ
คือเขาทำได้ไงเพราะว่าถ้าเขาใหญ่พอเนี่ยนะเขาก็ supply ตัวเองแล้วก็ supply ข้างนอกได้ด้วย
ทีนี้ถ้าเราจะประเมินเพื่อลงทุนหุ้นของ tm เนี่ย ณ ตอนนี้ควรจะดูอะไรบ้างคะ คุณวิสิทธิ์คะ
ครับโดยปัจจุบันเนี่ย พี อี อยู่ประมาณสักสิบสี่เท่าไม่ก็ไม่ถือว่าแพงนะครับเอ่อเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่บริษัทเนี่ยนะครับเป็นตัวแทนนะครับจำหน่ายนะครับของสินค้าที่เรียกว่าเพชร Exclusive เนี่ยรวมๆสี่สิบสี่รายนะครับฉะนั้นเนี่ยบริษัทจะต้องรักษาสี่สิบสี่รายนี้ให้ได้นะครับรวมทั้งเพิ่มรายใหม่ๆเข้ามาเพื่อเพิ่มยอดขายนะครับขณะเดียวกันเนี่ยตัวกำไรต้นของบริษัทนี้ถือว่าดีมากนะครับสี่สิบ
อืม
ถือว่าดีมากนะครับในแง่ของ พี อี เนี่ยอยู่สิบสี่เท่านะครับในแง่ของ Price per book อยู่ หนึ่งจุดแปด เท่านะครับเงินปันผลก็สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าธุรกิจที่เรียกว่าไม่ไม่ไม่ใช้เงินลงทุนอะไรนะครับฉะนั้นเนี่ยโดยธุรกิจปัจจุบันเนี่ยนะครับปัจจุบันนี้ก็ถือว่าราคาสมเหตุผลในการลงทุนนะครับสิ่งที่นักลงทุนอาจจะต้องจับตาดูคือช่วงที่บริษัทเปลี่ยน S curve ใหม่นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะทำรายได้ให้บริษัทเท่าไหร่เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากกว่าครับโดยปัจจุบันเนี่ย
อืม
ธุรกิจปัจจุบันของเขาเนี่ยถือว่า น่าลงทุนพอสมควรครับ
เป็นหุ้นอะไรดีคะอาจารย์คะ หุ้นประเภทไหนดีคะ
เป็นหุ้นอะไรดี เป็นหุ้น dividend นะ นาทีนี้นะอ่าแต่ว่าถ้าไปทำแล้วมัน
<laughs> หุ้น dividend นะคะ
success ดีก็อาจจะเป็น growth ใหม่นะนาทีนี้ผมยังคิดว่าพวกลงทุนเนี่ยเหมือนกับคุณไปทำธุรกิจกับเพื่อนนะได้สี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ
dividend yield วันแรก ต่อมาก็จะเพิ่มเป็น ห้า หก มันก็ไม่เลวนักนะ แล้วก็ตัวอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่ที่น่าห่วงนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าการแข่งขันอะไรต่างๆ ผมว่ามันค่อนข้าง settle นะอย่าไปไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยทำทำไปแล้วแย่ เพราะว่ามีสินค้าขนาดนี้มีลูกค้าขนาดนี้แล้วก็จ่ายมาก แล้วก็เป็นลูกค้าที่แบบว่าเป็น network effect ไม่ใช่ net เป็นพวกมี exit cost ที่ว่าไม่อยากเปลี่ยนถ้าไม่จำเป็นนะคล้ายๆโรงพยาบาลเหมือนกันนะที่คุณเป็นลูกค้าแล้วไม่ก็อยากเปลี่ยน
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มี
ค่ะ
value ของมันว่า
อืม
ตัวตัวผลิตภัณฑ์ตัวบริษัทค่อนข้างแข็งแกร่งนะแต่อาจจะโตไม่ได้เร็วครับ
ค่ะ เอ่อ ค่ะ แล้วก็ไป เอ่อ ประเมินมูลค่าหุ้นกันอีกทีนะคะ ในช่วงที่โปรเจกต์ของเขาก็คือเรื่องของการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุของเขาเนี่ยค่ะเป็น
ครับ ครับครับ
บี ทูซีแล้วก็มีทางด้านของสถานบริบาล
อืมอืม
แล้วก็โรงพยาบาลสำหรับผู้สูงอายุอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้ขอบพระคุณดรนิเวศ แล้วก็ขอบพระคุณดรวิสิทธิ์มากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับครับ
คุณผู้ชมคะด้วยความที่ธุรกิจนั้นเกิดขึ้นมาเร็วนะคะ แล้วก็หลากหลายคู่แข่งขันก็มากมาย ภาคอุตสาหกรรมโดยรวมก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ รายการ Business Model น่าจะเป็นอีกหนึ่งรายการนะคะ ที่เป็นเข็มทิศในการที่ให้คุณผู้ชมนั้นใช้ในการวิเคราะห์โมเดลธุรกิจของบริษัทต่างๆได้นะคะ วันนี้ดิฉันนวรัตน์เจริญพินลาไปแล้วค่ะ เราพบกับ Business Model ได้ใหม่ในวันพุธหน้า สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที วันนี้สวัสดีค่ะ